เห็ดสดเห็ดสะอาด เห็ดอร่อย เห็ดมีคุณภาพ ต้องน้ำพริกเห็ด เห็ดแซ่บเวอร์เท่านั้นค่ะ
ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่รัก โรงเรียนบ้านท่ากระเทียม ปุ๋ยดี มีคุณภาพ ซื้อปุ๋ยอิ่มอกอิ่มใจ ต้นไม้งาม จิตใจผ่องแผ้ว มาอุดหนุนปุ๋ยของเรากันเยอะนะคะ อุดหนุนบ้างดู
รสชาติถูกปาก ของฝากถูกใจ
เบเกอรี่เด็กดี นวัตวิถีบ้านห้วยตะลุง
น้ำสมุนไพรค่ะ ทองม้วนกรอบค่ะ
เค้กกล้วยหอมค่ะ บราวนี่ค่ะ
เชิญชมเชิญชิมได้เลยค่ะ
สุขภาพดีมีขายอยากได้ให้มาทานแซนด์วิชแป้งกล้วย
อร่อยได้ไม่รู้สึกผิดกับแซนด์วิชแป้งกล้วยสู่สายลับสุขภาพ
แซนด์วิชของเราสดสะอาดถูกอร่อยหลากหลายรสชาติ เรื่องกล้วยกล้วยช่วยโลกยากๆกับแซนด์วิชแป้งกล้วย แล้วมาอุดหนุนกันนะคะ
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พอพูดถึงอาหารทะเลน้ำลายไหลเลยใช่ไหมคะ
จะมีสักกี่อย่างเชียร์ที่ได้กินแล้วรู้สึกเหมือนลงไปจับในทะเลก็ต้องนี่เลยค่ะ
ปูจ๋าท่าแขงส่งตรงจากทะเล ด้วยราคา ยี่สิบบาท แค่ลูกค้าถูกใจก็เป็นกำไรของเราแล้วครับ
ถ้าสนใจปูจ๋าท่าแข้งสามารถสั่งซื้อที่ C Shop และ Facebook เพจโรงเรียนวัดท่าแข้ง
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
กล้วยกล้วยกล้วยน้องเคยกินกล้วยหรือเปล่า กล้วยนั้นมีประโยชน์มากมายเอาลูกเป็นเครือผลยาลีกินกล้วยแล้วดีทั้งแข็งแรงเรามากินกล้วยกันเถิด
โรงเรียนบ้านสับเจริญดำเนินการบริษัทสร้างการดี
เรียนรู้วิถีชุมชน
คิดค้นกล้วยฉาบหลากรส
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก ที บี บี Dessert by บริษัทสร้างการดี น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ขนมปังกรอบแสนอร่อย ที บี บี Dessert by บริษัทสร้างการดี อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ปลูกผักไฮโดรเติบโตสร้างธุรกิจ คิดสร้างสรรค์งานเพน
อย่าลืม
อย่าลืมอุดหนุนพวกเราเยอะๆครับ
นะคะ
มามามาดู มามามาดู มามามาดูว่านว่านมามามาดูว่านว่านมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ว่านหางจระเข้ของเราเยอะนะคะ
บ่ายๆร้อนๆแบบนี้ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รับน้ำอะไรดีคะ
ตะไคร้ใบเตย น้ำเก๊กฮวย
อัญชันมะนาวหรือกระเจี๊ยบ ยังไม่หมดยังไม่หมด เรายังมีเจลลี่หนึบๆอร่อยอร่อยไว้ด้วยนะคะ ว้าว อร่อยดีมีประโยชน์ มาลองดื่มกันนะคะ
สลัดโลมาแล้วจ้า สลัดโลมาแล้วจ้า
สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้
ต้องทาน สลัดโลเพื่อสุขภาพของพวกเราค่ะ
บ้านไม้รูดดินแดนแห่งความสุข
พร้อมสนุกด้วยเก้ากิจกรรม
มัดใจบายมัดย้อมที่เราทำ พร้อมน้อมนำพอเพียงเลี้ยงชีพได้ มีขยะนำมาสร้างรายได้
ดนตรีไม้รูดแบนแสนสุขใจ
กีฬาตามรอยพ่อแร่นเรือใบ มาพักใจริมคลองสเตพอสวนทุเรียนมีผลให้ชื่นชม
ชิมขนมกลุ่นกลิ่นรสกลมกล่อม
อีกทั้ง Product House เราก็พร้อม รักแวดล้อมดินแดนบ้านไม้รูด
เห็ดคลุกฝุ่นอร่อยอร่อยไหมครับ เห็ดคลุกฝุ่นแซ่บๆบ่จ้า เห็ดคลุกฝุ่นรับขนาดไหมเจ้า เห็ดคลุกฝุ่นร้อยแรงนี่ เห็ดคลุกฝุ่นรสละมุนกลมกล่อม แล้วแวะมาอุดหนุนพวกเราได้นะคะ ผลผลิตฟาร์มคุณเห็ดเด็ดมาสร้างผลิตภัณฑ์อันหลากหลาย สร้างทักษะ สร้างอาชีพ สร้างรายได้สรรสร้างให้ข้าวเกรียบเห็ดมีรสเด็ดกลมกล่อมหอมละไมหล่อหลอมให้เป็นบริษัทสร้างการดี อย่าลืมมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของพวกเราเยอะๆนะคะ
เรื่องกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกล้วยฉาบพวกเราด้วยนะคะ
น้ำหมักสร้างการดีสร้างชื่อเลยพายพายพายน้ำหมักสร้างการดีแล้วค่ะเช็ดถูสู้เขาสู้เขาสู้เขาน้ำหมักสร้างการดีปลอดภัยไร้สารเคมีแฮะแฮะแฮะน้ำหมักสร้างการดีประหยัดรักสิ่งแวดล้อม
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
อย่าลืมมาอุดหนุนน้ำหมักอเนกประสงค์อนุบาลมากวยกันเยอะๆนะคะ
เอส เค ทำอินทผลัม เอส เค ทำอินทผลัมเป็นการต่อยอดเป็นอาชีพเสริม เป็นการหารายได้เสริมลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน คุกกี้บราวนี่ก็เด่นไซรัปน้ำชงก็เด่น สร้างการดีทำอะไรก็เด่น อยาก present ให้ทุกท่านชม
สดสะอาด หอมอร่อย นาวงเบเกอรี่ ที่นี่ถิ่นบัวหลวง สักชิ้นไหมคะ ลองชิมไหมคะ นาวงเบเกอรี่ ออกแบบลวดลาย ดีไซน์ไม่ซ้ำใคร มีคุณค่าทางจิตใจ ต้องดีไซน์บายบัว จานนกแก้วแสนสวย
และพวงกุญแจสุดน่ารัก
ออกแบบลวดลายด้วยดอกบัว ซึ่งเป็นพืชประจำท้องถิ่นของจังหวัดปทุมธานี สวยงามทนทาน มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร
ราคาดีจับต้องได้
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ บริษัทสร้างก
ารดี อีโคปินบ้านทองมงคล ผลิตภัณฑ์สินค้าพิมพ์ลายจากธรรมชาติ
สามารถติดตามและอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้ที่เพจ Facebook Eco Print บ้านทองมงคล
บริษัทสร้างการดี วิถีความดีที่ยั่งยืน มาอุดหนุนสินค้าของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
แขกเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมีเงินทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมีโชคลาภมากกอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมีเสน่ห์คนมอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิไม่ยากเลย แค่คุณมาซื้อพันไม้มงคล จากทางโรงเรียนอนุบาลปรานบุรีบ้านเมืองเก่า แล้วคุณจะโชคดีสมปรารถนาทุกประการเลยค่ะ เอิงเอยชาเอิงเอยงานสร้างสรรค์งาน ดี ไอ วาย มาแบบสไตล์เรซินหลากสี สร้างของขวัญและของแทนใจที่ทำได้ง่ายอย่ามัวรอรี เอชา เอชา ชาชาชาน้อยแม่ อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้ากันนะคะ อร่อยถูกปากรสชาติถูกใจห่วงใยสุขภาพคุณภาพระดับเพชรฝากผลิตภัณฑ์ของพวกเราด้วยนะคะ
ทองพับเมี่ยงคำหมูหยองค่ะ
ทองม้วนทองพับทูโทนค่ะ
ทองพับพริกเผาหมูหยองลูกเกดค่ะ
ทองพับทองม้วนดอกไม้ค่ะ มาอุดหนุนพวกเราเยอะๆนะคะ
มะม่วงว้าว มะนาววิ่ง ประโยชน์เยอะจริง ใส่ทุกสิ่งลงผลิตภัณฑ์ พวกเราวัดจำปาขอนำเสนอค่ะ
บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนได้บำรุงขอเสนอ
ธรรมชาติช่วยสร้างสรรค์ ร่วมมือกันทำผ้าพิมพ์ลาย อย่าลืมมาอุดหนุนผ้าพิมพ์ลายจากโรงเรียนและบำรุงกันเยอะนะคะ
อร่อยเด็ดแหนมเห็ดนิคมหก
สดสะอาด อร่อย
ปลอดภัย อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ
เราน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจนำแนวคิดพอเพียงมาสร้างสรรค์ เศรษฐกิจชีวิตร้อยเรียงกัน สู้ผลิตภัณฑ์จากมะกรูดสร้างการดี
ผลิตภัณฑ์จากมะกรูดมียาดม
มีสเปรย์ไล่ยุง มีสบู่
มียาหม่องสมุนไพร มีน้ำพริก มีน้ำมะกรูดอัญชัน และยาล้างจาน
ผลิตภัณฑ์จากมะกรูด
สร้างอาชีพ
สร้างรายได้ สร้างการดี ขอบคุณค่ะ
วุ้นสิงโตนำโชควุ้นสมุนไพรกดจุฬาลำพาหน้าสิงโต
แก้ไข้
แก้ไอ
ลดเสมหะ
อย่าลืมมาอุดหนุนพวกหนูนะคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
สบู่
แหนมเห็ด
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เชิญมามัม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  good boy good boy เก่งมาก เก่งมากมัมมัมข้าวไรซ์เบอร์รี่ บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านสะเตย
ผักปลอดสารพิษ คิดปลูกไว้ทาน แบ่งปันเพื่อนบ้าน เจือจานกันไป กินผักปลอดสาร บ้างก็เก็บขาย ทำเป็นรายได้ บ้านไร่พัฒนา อย่าลืมมาอุดหนุนผักปลอดสารพิษของพวกเรานะคะ
คอฟเฟอร์หอมหอมแป้งกรอบกรอบ
อร่อย อร่อย
ราคามิตรภาพ
ต้องคอฟเฟอร์แฟนซี
ของสองพี่น้องค่ะ
คอฟเฟอร์แฟนซีราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาท มีทั้งหมดสี่หน้าได้แก่ กล้วยหอมไมโล
คุกกี้โอริโอ
ลูกเกดและเยลลี่หลากสีค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเราเยอะๆนะคะ
ธรรมะสวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า รักแน่นเปี๊ยะ อัดแน่นด้วยไส้ ใส่ใจด้วยรักวสีเบเกอรี่แอนด์คาเฟ่
ไม้มงคลช่วยสร้างความสดชื่น ให้ร่มรื่นสวยงามตามวิถี ชื่อนั้นช่วยเสริมสร้างบารมี ความหมายดีควรมีประดับเอ่ย
โหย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 งานสร้างคน คนสร้างอาชีพกิจกรรมสร้างรายได้ วาย บี โคโค่คอนเฟกอร่อยถูกปากรสชาติถูกใจใครๆก็ซื้ออื้อหืออร่อย อร่อย เชิญมาซื้อกันเยอะๆนะครับ
Coconut Cupcake พร้อม พร้อม Coconut Cupcake ขึ้นมือด้วยจ้า ขึ้นมือพร้อม พิว coconut พิว coconut cake พิวพิว coconut cake พิวพิว coconut cake เค coconut cake เคเค coconut cake เคเค coconut cake นุ่มนุ่มหวานน้อย อร่อย อร่อย สุขภาพดี กับ Coconut Cupcake ของโรงเรียนบ้านหินกอง
คุกกี้ไหมคะ คุกกี้ไหมคะ มาลองรับไปชิมดูไหม มีหลายรสชาติถูกใจ มีหลายรสชาติถูกใจราคาโดนสดใหม่เชิญเลขเข้ามา มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
อิ่มสุขไรซ์เบอร์รี่มาแล้วจ้า
ไอศกรีมไรซ์เบอร์รี่หวานมันละมุนลิ้น
ขนมชั้นไรซ์เบอร์รี่อร่อยน่ารับประทาน
ทองพับไรซ์เบอร์รี่หอมกรุบกรอบถูกใจ
ข้าวตังไรซ์เบอร์รี่อร่อยถูกปาก
ฝากอิ่มสุขไรซ์เบอร์รี่ไว้ในดวงใจด้วยนะคะ มาเร็วมาเร็ว กระเป๋าสุดเก๋ สุดชิค ถือเที่ยวก็ได้ ถือไปทำงานก็ดี ต้องลองใช้กระเป๋าสานพลาสติกของโรงเรียนบ้านสนับสนุน
กูจะสู้ แม้รู้ว่าพวกกูน้อย
สู้ไม่ถอย แม้รู้ว่าจะหลักสลาย
แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตาย
กูสุดอายหากเสียทีภัยดีคอง
สมุนไพรประคบตัว สมุนไพรประคบตัว จากผักสวนครัวริมรั้วอนุบาลค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ
ฮอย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 ฮิว Picture by พี เจ We do you idea มาแล้วจ้า พวกเราขอนำเสนอผลงานกิจกรรม Picture by พี เจ สร้างงานสร้างอาชีพออนไลน์
ต้นกระถินแปลงกาย ต้นไม้สร้างรายได้ เป็นของขวัญก็ได้ เป็นของฝากก็ดีปราณีตอย่างเต็มที่ราคาก็เป็นธรรมสุดๆ อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของเรานะคะ บริษัทสร้างการดี เกตมัจฉาหัตถศิลป์ท้องถิ่นอุทัย รวมใจสร้างการดี มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย งานฝีมือ งานปราณีตกระเป๋า หมวกสานเข็มกลัดที่คาดผม มาอุดหนุนพวกเรากันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีโปรนวดมานำเสนอค่ะ
สนใจจะมานวดพวกเราไหมครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์ของเรา ปึ้ง ว้าวว้าวว้าวน
วดคอ
นวดไหล่
นวดหลัง นวดแขน
สามสี่การนวดเพื่อผ่อนคลายสร้างรายได้ระหว่างเรียน พวกเราจะพากเพียรตามวิถีโรงเรียนสุจริตเยี่ยม